กันอยู่เสมอ วันหนึ่งเจ้าสายฟ้าชวนอ้วนกลมไปเที่ยว ชมทัศนียภาพที่สวยงามบนยอดเขา อ้วนกลมตอบตกลงด้วยความยินดี การเดินทางครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้ง เจ้าสายฟ้าไม่เร่งรีบ แต่เดินไปอย่างช้าๆ เคียงข้าง อ้วนกลม ชื่นชมธรรมชาติพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ระหว่างทางพวกมันช่วยเหลือสัตว์ต่างๆ ที่กำลังเดือดร้อน เช่น ช่วยหนูที่ตกลงไปในหลุม ช่วยนกที่ปีกหัก เมื่อถึงยอดเขาทั้งสองก็ตื่นตาตื่นใจกับทัศนียภาพอันงดงามเบื้องหน้า เป็นภาพที่ประทับใจไม่อาจลืมเลือน เจ้าสายฟ้าตระหนักได้ว่าการมีเพื่อนที่ดี เช่น อ้วนกลมเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สมบัติใด ๆ อ้วนกลมสอนให้เจ้าสายฟ้ารู้